ต้องเข้าใจว่า เพราะว่าพระรัตนตรัยเนี่ยสูงสุดที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปนับอย่างอื่นละ เราเคารพนับถือพ่อแม่ก็โดยที่เขา เป็นผู้มีอุปการะกับเรานะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราเนี่ย หยุดเวียนว่ายตายเกิดนะ เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะ พ่อแม่ป้อนน้ำป้อนเนื้อนี่ให้กินเนี่ยให้ทรัพย์สมบัติเรานี่ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะ เราต้องเข้าใจให้ดีนะ ผัวเมียนี่ก็แก้ทุกข์กันไปได้วันๆหนึ่งเท่านั้นนะ ใครตายก่อนก็จับเข้าโลงไปก่อนแค่นั้นนะ <laughs> ถูกดิ ก็ถูกอ่ะ ว่าเราทำบุญกับพ่อแม่นะแต่อรหันต์นั้นไม่ใช่หมดกิเลสอ่ะ ไม่ได้ หมดกิเลสอ่ะ ยังหันซ้ายหันขวาอยู่อ่ะ ก็ถือว่าเป็นทักขิไณยบุคคลที่ลูกทำบุญกับพ่อแม่แล้วจะได้บุญมากอ่ะ <laughs> อ้าว เราต้องเข้าใจนะ ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ มาแล้วเลยเฮ้ย โอ้ย ร้อนเลย เนี่ยมันกำลังตอนนี้กำลังจะชาอยู่ นี่นะรัตนะเนี่ยอันนี้สำคัญนะไปทำความเข้าใจให้ได้นะ เหมือนกับว่าอย่างที่เราเรียนกันเนี่ย ปริยัตินะปริยัติพอเรียนปริยัติแล้วก็ลงมือปฏิบัติ แล้วผลที่ได้รับจากปริยัติคือปฏิเวทนะ ปฏิเวทคืออะไรอ่ะ มรรคผล มรรคผล ฌานอภิญญาโน่นนะปฏิเวทอ่ะ มรรคผลนั่นนะ พอไปนั่นนะ เราต้องเข้าใจตรงนั้น
อาจารย์เฮียเล้งได้เข้าเรียนไหมคะ
ไม่มีอ่ะ ยังไม่มา ไปตามแกดิ เนี่ยอันนี้ ไป คือเราจะต้องเข้าใจเรื่องพระรัตนตรัยให้ถ่องแท้ แล้วก็สัญลักษณ์ สื่อสารที่จะให้ถึงเช่นต้นศรีมหาโพธิ์ ต้นศรีมหาโพธิ์หรือรอยพระบาทจำลอง หรือพระปฏิมากร หรือพระเจดีย์หรือพระบรมสารีริกธาตุอะไรที่มีอยู่เนี่ย เราก็จะได้ ให้ระลึกถึง คือระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วเราก็ กำหนดรู้ทุกข์ล่ะ กำหนดรู้ทุกข์ ละสมุทัยนั่นแหละ เอาต่อไปโอวาท
ของพระพุทธเจ้า
คำสอน หนึ่งสัพพะ อากะ การไม่ สอง กุศลสู การทำ สาม เนี่ยในวันมาฆบูชา มาฆ บูชา บูชาเพ็ญเดือนสาม เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ย ประชุมสงฆ์ ที่มากันโดยไม่ได้นัดหมาย1,250 องค์ 1,200 โดยไม่ได้นัดหมายนะ แล้วก็แสดง โอวาทปาติโมกข์ ว่า ละชั่วทำดี ทำจิตใส เราถือหลักนี้ไว้ เมื่อถือหลักนี้ไว้แล้วเนี่ย ใครจะพูดยังไงอ่ะถ้ามันไม่ไปตามหลักนี้แล้วเราก็บอกโอ้ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว แล้วยิ่งเราได้เรียนอภิธรรมควบคู่กันไป แนวพระสูตรแนวพระอภิธรรม นะ แล้วสื่อสารให้เห็นชัดเจนว่าอ้าว อาตมา เห็นแล้วก็เราก็สงสารนะแต่ว่าเรา หมดความโอกาสที่จะเข้าไปช่วย เพราะเราเขาไม่เชื่อคำพูดของเราอ่ะ เขาไม่ได้เห็นว่า เรานำพาให้เกิด ทานพาทำทานกุศล พาทำศีลกุศลพาภาวนากุศล เมื่อไม่ทำทานศีลภาวนาแล้วเนี่ย เราจะไปหวังอะไรล่ะว่า อิทธผลมันจะเกิดได้ยังไงอ่ะ เพราะอิทธผลคือผลดีเนี่ยมันจะต้องเกิดจากการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานี่ แต่เราไม่ทำตรงนี้นี่ เราไม่ทำเมื่อไม่ทำมันก็ มีทำอะไรมันก็ต้องไปทำ บาปกันนะทีนี้อ่ะเมื่อไปทำบาปก็ยังไงหมู่บ้านก็เศร้าหมองดิไปก็ลามมาถึงวัดเนี่ยดูดิวัดบางแห่งไปดูได้ เมื่อเช้านี้ก็มาจาก ฟังเสียงแต่งๆเนี่ย อีสานเพราะวันเสาร์หน้าอาจจะมาอีกว่ามาแต่เช้าเลย โอ้วัดสะอาดดีนะวัดสะอาด โอ้โยมมากวาดกัน เต็มที่เลยว่ะ ก็มานะถวาย สังฆทานเมื่อเช้าเนี่ย ก็บอกว่าเราก็บอกเมื่อเช้านี้ก็ฉันเสร็จแล้วก็บอก พระบอก พวกที่มาอยู่ในกิจกรรมเราก็บอก ช่วยกันเก็บกวาดนะ อันไหนที่มันเป็นบุญเป็นกุศลน่ะ แต่ตรงนี้ ถ้าเรายังทำบุญไม่ได้แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แล้วอย่าไปคาดหวังอะไรว่า เพราะว่าในนิธิกันน่ะไปอ่านนี่นิธิกิจ ที่กันน่ะ บอกว่า โภคทรัพย์ ความสุขทั้งปวง เกิดจากบุญ ถ้าไม่มีบุญก็ ไม่มีทาง อ้าวเฮเลง
สวัสดีครับนมัสการครับอาจารย์
เจริญพร เป็นไงเนอะ มันจามใส่กันนี่เฮ้ยคนเนี่ย
ก็ผมก็
เป็นไงอ่ะ
ผมนี่ก็กินยามาแล้วของ2
รูปนามเป็นไงอ่ะ
เดือนแล้ว
ฮะ
ผมกินยามาแล้ว2 เดือนแล้ว
เหรอ ดูฟังเสียงก็ใสขึ้นแล้วเนี่ย
ครับผม นี่ก็จะไปดูให้หมอจะขอตรวจเสมหะแล้วก็ดูว่าจะเชื้อจึงเป็นเชื้อเป็นหรือเชื้อตายถ้าเป็นเชื้อตายแล้วก็ใช้ชีวิตแบบคนปกติได้แล้ว
อ๋อ
ไหนมาไหนได้
อ๋อ เนี่ยเห็นไหม
แต่จะต้อง
เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ตอนเห็นคนแก่คนเจ็บ คนตาย เขาก็ออกบวชเลยนะ เขาก็ไม่รีรอเหมือนพวกเราอยู่หรอก
ไม่นิ่งดูดายเลย
เจ้าชายสิทธัตถะนะอันนั้นหมายถึงว่าบารมีท่านเต็มที่อ่ะ
อันนี้
เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายนี่ ออกบวชเลยอ่ะไม่รอ
ท่านไปรอเหมือนที่นิ้งเรานะ เมื่อไหร่จะพร้อม
เนี่ยโยมบัวตาก็ถากหน้าถากหลังอยู่เนี่ย
อันนั้นก็อันนี้ก็ยึดเหนียวอันนั้นก็ยึดเหนียวอันนั้นก็ยึด
เข้ามาเรียนเข้ามา
แขนอันนี้ก็ยึดขา
ไม่เป็นไรก็รักษาสุขภาพไว้ อันไหนอาหาร รูปเนี้ยมันเกิดจากกรรมจิตอุตุอาหาร เราก็ต้องดูว่า เรากินอะไรเข้าไปแล้วมันจะบิดเบี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอ่ะ มันจะ ระบาดโรคมันจะกำเริบอะไร ต้องระวังอ้าวอีกอ้าวเดี๋ยวจะจบของ3 โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย13 นาฬิกา
13 นาฬิกาเพิ่งจะเริ่ม
เดี๋ยวให้เอาจุลตีให้จบนักธรรมตรีก่อน เอา ทุจริต3อ้าวทุจริต3 หนึ่งกายทุจริต ประพฤติชั่ว หนึ่งฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์สาม
ประพฤติผิดในกาม
วจี
พูด ปดพูดเท็จ
หนึ่งพูดปด พูด สาม สี่ มโน โลภ
โลภอยากได้ของเขา พยาบาทปองร้ายเขา
สาม
เห็นผิดจากทำนองคองธรรม
กายวาจาใจเนี่ยอันนี้คือทุจริต เราพยายามรักษาใจของเราให้ดี นะถ้าใจดีเนี่ยมันจะไม่ออกมาทางกายวาจาหรอก ก็ของเขาไม่ใช่ของเราเราจะไปอยากได้ทำไมแต่มันก็อยากได้อ่ะ
เกิดนะ เราไป ตามห้างแล้วเราอยากได้มันไม่ถือว่าเป็นข้อนี้
มันก็ทอดนี้แหละ
ของ
ก็กลับ
มันเป็นอภิชากายคันถะ อย่างหยาบก็ตามอย่างละเอียดก็ตาม
เราเองเราอยากได้
ก็ใช่ คือหมายความว่ามันอันนี้มันไม่เคลื่อนออกมาทางกายวาจาหรอก แม่อยากได้เหลือเกินแม่นี่ไง
เอาดีกว่าไป
ถ้าอยากได้แบบซื้อเอาเนี่ยมันเป็น โลภะ ธรรมิยะโลภะ อยากได้แล้วซื้อเอาขอเอาแต่อยากได้เลิกลักเอาเนี่ยอธรรมิยะโลภะ อยากได้แล้วก็หาวิธีที่จะ หยิบฉวยเอามาเป็นของตนเอง
เอามาเป็นของตัวเอง
เพื่อเราจะได้ครอบครองสมองอิ่มมา นี่อันนี้ ทุไม่ดีทุจริตเห็นไหมทุจริต ต่อไปสุจริตสามหนึ่ง กายสุจริต
กาย จริต
ประพฤติ หนึ่ง
กายดี
สอง
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์
สาม
ไม่ประพฤติผิดในกาม
สองวจี
วจีสุจริต
หนึ่ง สอง สาม สี่ มันตรงกันข้ามน่ะ ตรงกันข้ามถ้าเราระลึกนึกงดเว้นซะ อันนี้ให้ นักศึกษาตรี ไปดูหัวข้อเดี๋ยวก็จะมีหัวข้อให้เรา อ้าวต่อไป อกุศลมูลสาม รากเหง้าของอกุศลหนึ่งโลภะ ความโลภอยากได้ สองโทสะ สาม
โมหะหมายถึงความไม่รู้
โมหะ นี่เห็นไหมอกุศลมูลเนี่ยคือรากเหง้าของอกุศลเนี่ยโลภโกรธหลง เห็นไหมเขาจะพูดโลภโกรธหลงกันอะ โลภะ อกุศลอื่นที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้นที่เกิดแล้วก็จะเกิดมากขึ้น ต่อไปกุศลมูล รากเหง้าของความดีหนึ่งอโลภะ
โลภะ หมายถึงความไม่รู้อยากได้ในทางทุจริต
ไม่โลภความไม่โลภ ความไม่โลภอยากได้ทางทุจริต สอง
อโทสะหมายถึงจิตที่ไม่คิดประทุษร้ายต่อผู้อื่น
อโทสะ สามอโมหะ
อโมหะหมายถึงความไม่หลงงมงาย
เนี่ยเห็นไหมตรงกันข้ามอโลภะเจตสิกอโทสะเจตสิกอโมหะเจตสิกโมหะก็คือตัว
ปัญญา
ปัญญา ตัวปัญญา ตัวปัญญาที่เกิดขึ้น นี่อันนี้เอาต่อไปบุญกิริยาวัตถุสามอันนี้ หนึ่งทานามัย
หมายถึงการทำบุญด้วยการให้
สอง
ศีล หมายถึงการทำบุญด้วยการรักษาศีล
แล้วใหม่
สี
สาม
สาม
ภาวนาใหม่
หมายถึงการทำบุญด้วยการอบรมจิตใจ
ด้วยการอบรมจิตใจ
อันเนี้ยหลักธรรมสามอย่างนี่เห็นไหม ว่า ในหลักบุญกิริยาวัตถุเนี่ย ตื่นขึ้นมาแต่ละวันเนี่ย เราจะทำบุญตลอดได้ไหม แหวว ได้ไหมแน่ใจนะ แน่ใจอ่ะ
ไม่วอบแวบไปที่อื่นเลยเหรอ
เอ๊ะ อ้าว
ตั้งใจมั่น
เอา
ใส่ไปเท่านั้น
เห็นไหม
กรอบอ๋อมีกรอบ
นามเราจะต้องไปหาเขาทำไม
มันรูปลาลง
ไม่คือ ที่พูดเนี่ยว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีทานศีลภาวนาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น เราคิดว่าเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรวุ่นวายนะอ้าวก็ใช่แต่เราไม่ได้ให้ทานใครอ่ะใช่ไหม
อกุศล
อ้าวทานเนี่ยจะให้ตลอดได้ไหม ได้ไหม ให้จากเช้าจนถึงค่ำมืดเดี๋ยวได้ไหม
มันต้องมีเหตุมีปัจจัยนะคะ ไม่เวลา
อ้าวก็เปิดโรงทานแจกอยู่นั่นละทั้งวันนะดิ
ทำไม่ได้มันไม่มีตังค์
อ้าวก็ตาย
ไม่ได้ไม่มีตังค์โอ้แม่ค้า พูดเฉียบแหลมจริงๆ ผู้มีเฉียบแหลมโอ้มันไม่มีตังค์พูดจริงๆฐานะนี้
ไม่ใช่ เราพูด เราบอกว่า จะพูด จะเห็นได้ชัดเจนไงว่า
อยากกินบอกได้เลยค่ะไปที่ร้านได้เลยค่ะลงทานค่ะ
ศีล
ทานเฉพาะย่างค่ะ
เอาศีลน่ะศีลทำได้ตลอดไหม ภาวนาล่ะ
ภาวนาทำได้ตลอด
สมถะและก็วิปัสสนาเนี่ย ถ้าโต ก็บอกแล้วบอกว่ามันไม่ใช่ว่า ในยามที่เรา ปุณนาอนาถปิณิกาเศรษฐีอ่ะใช่ไหม เลิศทางให้ทานนางวิสาขาก็ ให้ทาน อุบาสิกา ตอนเช้านะอาตมาจะสวดมนต์ไปถึง พระรัตนตรัยพอแล้วก็ให้เขาอ่านกันมีนักธรรมตรี2นักธรรมโท1ให้เขาอ่านกัน แล้วเราก็นั่งฟังเขาอ่านกันไป บอกว่า คือสวดเยอะ ก็ได้ แต่ทีนี้ว่า เขาก็จะไม่ได้เรียนรู้กัน นี่ ไม่ใช่ที่พูดให้ฟังนี่หมายความว่า เราสามารถที่จะ ยังทานกุศลให้เกิดขึ้น ไม่ต้องทั้งหมดหรอกมันไม่ได้หรอกทั้งหมดนะ เพราะอะไรเพราะเรายังมีพื้นที่ที่เป็นบาปอยู่หนาแน่นมาก เออ เออ เออ
ของเรา
เออ
เขาซื้อเราก็ สำหรับสอง
เออ ไม่เป็นไรไอ้ในส่วนนั้นน่ะ คือเราอย่าเห็นแก่เล็กแก่น้อย อย่างแม่ค้าเนี่ยอาจพอทอนให้เขาได้ก็แหมบาทหนึ่งก็ไปล้วงเอาไอ้เดี๋ยวสลึงหนึ่งก็ไปถมาทอนไม่ต้องทอนหรอกเอายกให้เลยบาทหนึ่ง2 บาท3 บาทอะไรก็ยกให้เขาไป เดี๋ยวเขาก็ไปเล่าขวัญกันเองแหละว่าโอ้เนี่ยแม่ค้าจิ๋วแกดีไว้วันนั้นไม่เอาหรอกแกไม่เอาหรอก10 บาทแกยังไม่เอาเลย คือเราก็ต้อง รักษาลูกค้าของเราให้ได้ มันไม่ได้ทั้งหมดหรอก เนี่ยแต่ให้เราตรวจสอบว่าในแต่ละวันเนี่ยเราทำบุญได้แค่ไหน พื้นที่ของบุญเราเนี่ยเกิดได้ขนาดไหน เกิดได้มากขนาดไหน นี่ แต่พระเนี่ยนะ เช้าขึ้นมาก็ไปเที่ยวบิณฑบาตนะไปยืนขอเขาเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย
ต้องเตรียมไว้ ตามมาก็ต้องเตรียมแล้ว
ถ้าไม่มาก็ไอด้วยนะ
ใส่บาตรวัดพระเป็น
อาจจะไปนั่งทำไมล่ะก็ยืนไหว้ก็ได้จะเป็นไรไหม มันไม่ได้เกี่ยวกัน ถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้นเขาไม่ดีขาไม่คล่องจะว่าไง
ก็เดี๋ยวเจอส่วนตัวที่วัดจะคุยให้ท่านฟัง แสดงว่าท่านไม่รู้ สังฆราช
<coughs> ไม่สังฆราชจะอยู่ในกรุงเทพ อ้าวเปิดไปดู แนวข้อสอบท้ายดูดิ เขาถามว่าอะไรหนึ่ง ตอบ หอ
กอไก่
คอ
ตอบไปแล้วกอไก่
อ้าว ก็ยังไม่ได้ให้ตอบนี่
บอกให้ตอบ
กอไก่คืออะไร
เราจะเอาข้อไหน ทำมันทำให้งาม ทำหาได้ยากเราจะเอาข้อไหน
หายาก
ว่ากอไก่
มา
การรักมาก
ถูกต้อง ลงชื่อสอบได้เลย แค่นี้ง่ายง่ายง่าย
เออเนี่ยตอบได้แล้วไง
ง่ายง่าย
ตอบแบบนี้แหละ
อ๋อยรู้ยังพระอาจารย์อุปาลงสอบแล้ว
เมื่อกี้ที่ครูพูดไปแล้วไง
พี่ตื่นเต้นไงพี่พูดดี
อันนี้เนี่ยอันนี้คือ เขาจะทำข้อสอบให้เราดู และจะทำให้นักศึกษาเนี่ย ได้รู้ในเรื่องนี้ มากยิ่งขึ้น เราเรียนธรรมศึกษาด้วย เรียน อภิธรรมด้วยก็หมายว่ามีทั้งแนวพระสูตรแล้วก็แนวพระอภิธรรม เราจะไม่ตกหล่นเลยนะ เราจะไม่ตกหล่นเลย ถ้าปัญญาเราดีเนี่ย เราก็จะเข้าใจทั้งพระอภิธรรมเข้าใจทั้งแนวพระสูตรเนี่ยเราจะได้ ความรู้มากขึ้น และเราก็จะได้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดและเราก็หลุดพ้นไปด้วยกันนะ อย่ามาพ้นอยู่คนเดียวนะ
อาจารย์ห้ามพ้นคนเดียวนะคะ
แหม ลูกศิษย์ทั้งหลาย ลูกศิษย์ทั้งหลาย จริงๆแล้วคำสอนพระพุทธเจ้าก็ไม่เรียกไม่ได้ก็สอนเท่านั้นนะ
ค่ะ
เทศ45 พรรษาใช่ไหม เทศอยู่45 พรรษานะแต่การบรรลุมรรคผลนิพพานก็ ทำเองนะ
เหมือนใครอยากกินก็คิดข้าวเอง
ใช่ มันก็เป็นไปด้วยตัวของเราเอง ผู้ที่เรียนอยู่ใน ออนไลน์เป็นไงบ้างรับฟังรับชมของพวกเราแล้วเป็นไงบ้าง ติชม ว่าเสียง ใสหรือเสียงกระโดกกระเดกอะไรก็ บอกมาด้วยเฮเลง
ได้ยินชัดครับ
เสียงชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
เสียงชัดเจน ก็หาเครือข่าย เข้ามาเรียนในออนไลน์เนี่ย เพราะว่าเราถือโทรศัพท์มาแล้วนะไปเล่นแต่ไลน์แล้วก็หลอกให้เขาแล้วก็ไปโอนเงินให้เขานะ อ้าวต่อไป ทำโท ถึงไหนแล้ว ทำชั้นโทดูทบทวนนะ ดูสารบาน เรียงความกระทู้ธรรมของธรรมชั้นโทเนี่ย มีการเชื่อมสองครั้ง กี่หน้ากระดาษ ทำทีเท่าไหร่ทำทีสองทำโท สาม เขาจะมีข้อธรรมเขา วิชาธรรมวิจารณ์ บทที่หนึ่งบทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับ บทที่สอง
จารส่วน วัด
หนึ่งทุคติ หนึ่งนรก
นิระยะ
มีระ
สองเปรต สาม
สุรกาย
อสุรกาย
สุรกาย
สี่
สัตว์เดรัจฉาน
อสุรสาร
ติรัจฉาโน
เดรัจฉานโน
สอง สุคติ
สุคติ
นี่ไหมคือ ธรรมวิจารณ์ในส่วนของสังสารวัฏเนี่ย มีทุกขติและก็สุคติ บทที่สามกรรม บทที่หนึ่ง
ให้ผลตามกาลเวลา
หมวดที่สอง หมวดที่สาม นี่เห็นไหม กรรม12นะ4 3 12 4 3 12ดูสารบานแล้ว ตอนนี้เราไปถึงไหนแล้ว บทที่สี่บทที่สี่
กรรมฐาน
สมถะ
หัวใจกรรมฐาน
รูปแบบของการฝึก หนึ่งมาใน
บาลีสองอย่าง
สอง
ในคัมภีร์อรรถกถา
เจ็ดหมวด
จริต นิมิต
นิมิต
หัวใจ นี่เห็นไหมอันนี้ สมถกรรมฐานและหัวใจของสมถกรรมฐาน บางทีเราเรียนในอภิธรรมไม่ชัดเจนนะแต่เรามาเรียนตรงนี้อีก มันก็เข้าใจชัดขึ้นมานะ อาตมารู้รูปนอนอยู่ตอนนามมันก็น้อมไปในนาฬิกาว่าถึงเวลายังเนี่ย นักศึกษามาหรือยังเนี่ย นามมันก็น้อมไปนู่นน้อมมานี่ นักศึกษาเราเนี่ยไม่ยอมเพิ่มเลยนะ มีแต่จะลดลงนะ <laughs> ก็อยากให้นักศึกษาทั้งหลายเนี่ย วันนั้นครูเนี่ย ไม่ใช่ที่เอามาพูดนี่หมายก็ว่าไม่ได้ไปว่าเขาหรือว่าเรา หมายก็ว่า นำธรรมะที่ไปพบเห็นมา บอกกล่าวกันเพื่อจะให้เกิดศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ถ้าอะไรเรามุ่งมั่นในการปฏิบัติได้มันจะไปหรือจะอยู่นะ นี่ก็ โยมอะไรเนาะป้าเอียดอะ ป้าเอียดเขาไปวันไหน สายหนูอะ
20 21 22
20 21 22ชวนแม่จิ๋วไปว่างไหม แม่จิ๋วไปดิ ไปขายปลาร้าที่ไหนก็ได้
ครูช่วยแม่จิ๋ว
<laughs> สาย คือ เราดูไม่พูดอะไรไม่คือไม่ได้ว่ากันอ่ะสายทำงานเขาทำงาน โยมละเอียดเนี่ยทำงานมาตั้ง เคยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแต่มาไปเทศ วันอะไรวันอาทิตย์วันเสาร์อ่ะ
แม่แยกขอไป5 คน ครูบอก แต่วัดเกาะแก้วคลองหลวงไม่มีเลยแต่พระเอกขอครูองค์5 คน ครูองค์บอกว่าครูบอกขอลา ส่งตัวแทนไป
ป่วย
ป่วย
ถ้าเป็นวันที่ สองใช่ไหม
วันที่21อ่ะ
เอาต่อไป
ตอนเย็นเขาเลิก3 ทุ่มอ่ะครู
บทที่5บทที่5 พุทธ พุทธคุณคาถาคือกล่าวถึงพุทธคุณ ตอนนี้เราถึงบทไหนแล้วเนี่ย เราไหว้บทไหนแล้ว เราจบบทหรือยังบทไหน นะ เราไปไหน พุทธคุณหรือยังเราไปยัง วิปัสสนาเราออกบทที่6บทที่6คือ วิปัสสนากรรมฐานภูมิ ของวิปัสสนา ขั้นตอน วิภาคของ ไปดูวิปัสสนูปกิเลสด้วยนะ แล้วก็จดบันทึกออกมาแล้วก็ส่งต่อกันเรื่อยๆ นักปฏิบัติเนี่ยวิปัสสนูปกิเลสจะต้องเจอนะ แต่ถ้าไม่เจอก็แสดงว่าปฏิบัติผิดอยู่นั่นแหละไม่ได้ไปไหนหรอก ไม่ได้เจอวิปัสสนูสักทีอะ เจอแต่วิปัสสนาอยู่นั่นแหละ
โอภาสได้แก่แสงสว่าง
ใช่ไม่ใช่โอภาสวัดเกาะนู่นนะ
ปีติได้แก่ความอิ่มเอิบใจ5อย่าง
นั่นแหละ
ปัสสัทธิ
สงบ
อาการสงบ อธิโมกข์
เชื่อ อธิโมกข์เชื่อ ตัดสินใจเชื่อ
ศรัทธาที่มีกำลังแรง แก่กล้า ปัทหะ
ความเพียร
ความเพียรอย่างแรงกล้าสุข
สุขกายสุขใจ
ญาณปัญญาแก่กล้า
ปัญญารู้ คือทั้ง9อย่างอะทั้ง9อย่างอะดีหมด แต่ว่า นิกันตินั่นน่ะ
ความยินดีและ
ความยินดีพอใจอย่างแรงกล้าว่าข้าพเจ้าเนี่ย ได้บรรลุแล้ว
มรรคญาณ
ได้บรรลุแล้ว เราได้บรรลุแล้ว วิปัสสนูปกิเลสนะ เนี่ยในแต่ละหมวดตอนน่ะเราจะต้อง รู้ว่า ว่าตอนนี้แต่ละตอนไหน เอาหมวด7ไปถึงไหนแล้วหมวด7แล้วยังเราหมวด7แล้ว หมวด7ที่ปฏิบัติ1กรรมกิเลส2ทิฏฐะ ประโยชน์3วัตถุ อันนี้เนี่ยหมายความว่าในบทที่จะต้องเรียนรู้ วิชาพุทธา พุทธานุพุทธะและศาสนาพิธี เราเริ่มจากตรงไหนบทที่1ทรงประกาศ2พิจารณา เรียนหรือยัง ทรงพิจารณา3 2โปรด3 4 5หมวด ต่อไป